มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One to Call กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยในเทปนี้จะเป็นเทปอัปเดตเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วแบบมัดรวมมาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นตัวเนี้ยมีทั้งแบบที่เป็นเบอร์ใหม่ มีทั้งแบบที่เป็นเบอร์เก่า มีทั้งแบบที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิม มาลงในเครือข่ายของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One to Call นะครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เวลามีเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับทราบข้อมูลที่ ด่วนๆกันเลยนะครับ เพราะว่าช่องหลักๆของเทปรายการแต่ละเทปเนี่ย หลักๆจะอยู่ทางช่องของ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเทปรายการก็จะนำไปเผยแพร่ต่อออกอากาศต่อทางช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เจอในช่อง YouTube ช่องอื่นๆเนี่ยฝากคุณผู้ชมกดติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เป็นช่องหลักช่อง master ของเทปรายการที่ออกอากาศกับช่องอื่นๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากคุณผู้ชมกดติดตามกันด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นของเรานะครับ ดังที่บอกไปว่าเทปนี้ทั้งเทปเนี่ยจะเป็นตัวรวมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ ตัวจริงเสียงจริงมัดรวมมาทั้งหมดเลยในเทปเทปนี้นะครับ มีโปรโมชั่นไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะได้ดูรายละเอียดกัน นะครับ ทีนี้ ดูตามสื่อตัวนี้เลยนะครับ ตามแผ่นป้ายตัวนี้ก็คือว่าเป็นตัวเน็ตที่สำหรับเปิดเบอร์ใหม่กับสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น เบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ เบอร์เก่าสมัครไม่ได้ แต่เบอร์เก่าถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมต้องย้ายไปค่ายอื่นก่อนสักหนึ่งวัน พอขึ้นสัญญาณของค่ายอื่นสักหนึ่งวันแล้วค่อยย้ายกลับมาเป็น AIS ในระบบเติมเงิน อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อขึ้นสัญญาณ AIS เนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันนะครับ ใครที่ย้ายมานะครับคุณผู้ชมย้ายออกไปแล้วย้ายเข้ากลับมาใหม่สถานะเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ และก็จะต้องสมัครแพ็กเกจให้เสร็จภายในเจ็ดวัน เริ่มนับระบบใหม่หมดเลยนะครับ คุณอยู่ AIS มากี่ปีก็ตาม ถ้าคุณย้ายไปค่ายอื่นปุ๊บ แล้วย้ายกลับเข้ามาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็ย้ายออกไปก่อนสำหรับท่านที่เป็นเบอร์เก่าของ AIS อยู่ เพราะมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถไปดูโปรโมชั่นตัวอื่นได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูให้จบในเทปนี้อ่ะทีนี้มาดูเบอร์ใหม่ครับ เบอร์ใหม่เนี่ยเปิดเบอร์มาจะต้องไม่เกินเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ ส่วน การไปเปิดเบอร์มาไปซื้อซิมมาเนี่ยนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมไปซื้อซิมมาเองแล้วมาสมัครเองเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องบอกกับทางร้านกำชับกับทางร้านเลยว่าขอเป็นเบอร์ที่เปิดใหม่สดสดซิงซิงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอามาสมัครเน็ตแบบ เปิดเบอร์ใหม่ นะครับ ถ้ามันเกินเจ็ดวันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ เมื่อได้มาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็เติมเงินเข้าไปในระบบให้ครบ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษีนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นคือยังไม่รวมภาษี ถ้ารวมภาษีก็คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท โปรโมชั่นเน็ตตัวนี้ความเร็ว สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็กดรหัสในการสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์สามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับกดสมัครเสร็จปุ๊บรอรับข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้กันได้เลยนะครับโปรโมชั่นตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัตินานหกรอบนะครับในครั้งนี้หกรอบนะครับ เมื่อครบหกรอบแล้วเขาก็จะต่ออายุอัตโนมัติต่อไปอีกให้กับคุณผู้ชมครั้งละหกรอบหกรอบหกรอบต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะมีการยกเลิกแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตออกไปเองนะครับแต่โดยส่วนมากคือทาง เอ ไอ เอส จะไม่ยกเลิกโปรโมชั่นเน็ตออกไปเองนะครับถ้ายังใช้อยู่ก็คือใช้กันไปเรื่อยๆใช้กันไปเรื่อยๆใช้กันไปเรื่อยๆนะครับทุกๆสามสิบวันทุกๆสามสิบวันทุกๆสามสิบวันก็ใช้กันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ส่วนหนึ่งนะครับเวลาเราเรียกตัวเน็ตแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในระบบเติมเงินเนี่ยเขาจะไม่เรียกเน็ตรายเดือนนะครับถ้าเป็นระบบเติมเงินเขาจะไม่เรียกเน็ตต่อเดือนถ้าเป็นระบบเติมเงินเขาจะไม่เรียกเน็ตเดือนละนะครับแต่เขาจะเรียกว่าเน็ตสามสิบวัน นะครับระบบเติมเงินเขาจะเรียกว่าเน็ตสามสิบวันเพราะฉะนั้นเน้นย้ำกับคุณผู้ชมกันทุกครั้งทุกเทปว่าระบบเติมเงินเขาจะเรียกว่าเน็ตแบบสามสิบวันเขาจะไม่เรียกเน็ตต่อเดือนเขาจะไม่เรียกเน็ตรายเดือนเขาจะไม่เรียกเน็ตเดือนละนะครับเพราะว่าคำว่าเน็ตรายเดือนเน็ตต่อเดือนเน็ตเดือนละเขาจะไว้เรียกสำหรับเน็ตมือถือที่เป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเท่านั้นครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นระบบเติมเงินมันจะควบคุมด้วยจำนวนวันนะครับมันจะนับสามสิบวันนับสามสิบวันยังไงนับสามสิบวันนับจากวันที่คุณผู้ชมผู้ชมเริ่มใช้ในรอบนั้นๆครับ สมมุติคุณผู้ชมสมัครในวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคุณผู้ชมสมัครวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมันจะไปครบวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นะครับมันจะไปชนชนชนสามสิบวันพอดีครับ หรือมันอาจจะไปถึงวันที่ยี่สิบเก้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนเที่ยงคืนครับอันเนี้ยคือเราถัวเฉลี่ยถ้าโดยปกติเวลานับเนี่ยเรานับวันนี้วันที่หนึ่งครับแล้วพรุ่งนี้เป็นนับวันที่สองเพราะฉะนั้นมันก็จะไปชนสามสิบวันก็อยู่ที่ประมาณวันที่ ถ้าไม่ยี่สิบเก้าเที่ยงคืนก็คือสามสิบเที่ยงคืนครับ นะครับแต่โดยปกติโดยปกติหลักๆแล้วมันจะไปหมดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้าเที่ยงคืนพอขึ้นสามสิบเนี่ย มันสมัครไม่ได้แล้วครับมันเล่นเน็ตไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมต้องเติมเงินไปแล้วมันจะต่ออายุให้เองอัตโนมัติทีนี้นะครับแต่ถ้าเดือนไหนที่มันมีสามสิบเอ็ดวันมันจะถอยลงมาหนึ่งวันอ่าสองวันครับ เอาจำหลักง่ายๆครับเดือนไหนที่มีสามสิบวันมันจะถอยลงมาหนึ่งวันแต่ถ้าเดือนไหนที่มีสามสิบเอ็ดวันมันจะถอยลงมาหนึ่งอ่าสองวัน นะครับเน็ตมันจะไม่ชนเดือนเป๊ะเพราะมันนับสามสิบวันของวันที่เริ่ม นะครับ นี่คือในเรื่องของการเรียกเน็ตของระบบเติมเงินนะครับ หลายๆท่านเนี่ย ไปเรียกผิด แล้วบางร้านก็บอกข้อมูลผิดๆให้กับผู้ใช้บริการมาครับ หนักไปกว่านั้นก็คือไอ้พวกช็อปตามช็อปต่างๆของแต่ละเครือข่ายนั่นแหละครับ ระบบเติมเงินอย่าบอกพนักงานอย่าบอกอ่าผู้ใช้บริการไปว่าเป็นเน็ตต่อเดือนเน็ตเดือนละเน็ตรายเดือนนะครับ มันไม่ใช่ครับ มันเป็นระบบเติมเงินเขาเรียกว่าเน็ตสามสิบวันนะครับ เคลียร์กันให้ชัดก่อนในส่วนนี้นะครับ พูดกันทุกเทปและบางคนเนี่ย รู้มากครับ ผู้ใช้บริการบางคนแล้วรู้มาก รู้มากแต่รู้ไม่จริงอ่ะ คือสันดานรู้มากอ่ะนะครับ ว่าจะไม่ด่า <laughs> ว่าจะไม่ด่าลงเทปนะครับ คือมันสมควรที่จะด่าแหละบางคนอ่ะรู้มากครับ รู้สันดานหมาแล้วรู้มากครับ บางคนอ่ะนะครับ แล้วรู้แบบผิดๆมานะครับ แล้วเถียงตาใสด้วยแหละครับ บางคนอ่ะเขานับสามสิบวันมันชนเดือนชนเดือนพอมึงทีละชนเดือนแม่มึงทีละอันนับสามสิบวันก็คือสามสิบวันมันกับบชนเดือนนี่แหละนะครับอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของเราต่อครับ ราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมภาษีคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ คุณเติมเงินเข้าไป สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องมีเงิน สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ถึงจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ครับ และอย่ารู้มากอีกนะครับ นะครับ แล้วห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตครับนะครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เดี๋ยวเขาจะลด speed คุณลงนะครับ เดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของคุณลงนะครับ ส่วนนี้แหละพนักงานแต่ละช็อปร้านแต่ละร้านมันไม่บอกรายละเอียดให้กับผู้ใช้บริการไง ผู้ใช้บริการก็เลยเอาไปใช้กันแบบกระหน่ำ summer sale เอาไปโหลดบิตบ้างอะไรบ้าง ผลสุดท้ายมันลด speed ก็สมน้ำหน้าคุณมึงแหละครับทีนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของอ่ะข้อมูลกันต่อนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้เปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ สมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันของการเปิดเบอร์ใหม่ สมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันของการย้ายค่ายมานะครับ คนที่เป็นเบอร์เก่าย้ายไปค่ายอื่นก่อนครับ ให้ขึ้นสัญญาณค่ายอื่นสักหนึ่งวันแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามา แล้วก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ หมดเขตในการสมัคร สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะต่ออ่าโปรโมชั่นในการสมัครเปิดเบอร์ใหม่ให้กับคุณผู้ชมต่อไปเรื่อยๆแหละครับ คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ใครที่ใช้โปรโมชั่นตัวนี้อยู่ก็ต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆทุกๆ สามสิบ วันนะครับ ถึงแม้ว่าจะครบ หก รอบแล้วก็ตามแต่ แต่ก็ยังใช้ได้ต่อไปรอบที่ เจ็ด รอบที่แปด รอบที่เก้า รอบที่รอบที่สิบ ก็ยังใช้โปรโมชั่นตัวนี้ได้อยู่นะครับ ของอ่าเน็ตในระบบเติมเงินจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เวลามีเทปรายการต่างๆที่มันมาใหม่เนี่ยจะเป็นเทป master จะอยู่ในช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ต่อมาดูโปรโมชั่นตัวนี้กันต่อนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเปิดเบอร์ใหม่เหมือนกันนะครับ เบอร์ใหม่กับย้ายค่ายเบอร์เดิม นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยกับเมื่อกี้ครับ เงื่อนไขต่างๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยราคา สามร้อย บาทนาน สามสิบ วันนะครับ เอาพูดแบบหลักง่ายๆก็คือว่ามันจะยืนพื้นอยู่ที่ความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต per sec ในราคา สามร้อย บาทนาน สามสิบ วัน เต็มๆครับ หนึ่ง เมกเนี่ยอยู่ได้นาน สามสิบ วันเต็มๆนะครับ แล้วมันจะแถมตัวเน็ตให้กับคุณผู้ชมที่ความเร็ว สิบห้า เมกนะครับ แถมตัวเน็ตที่เป็นความเร็วเต็มสปีด ยี่สิบ จี บี เมื่อครบ ยี่สิบ จี บี พวกความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมก สิบห้า เมกนี่แถมฟรี หกสิบ จี บี นะครับ เมื่อครบ แปดสิบ ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยระบบก็จะตัดลงมาเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นในทันที จนครบ สามสิบ วันกันเต็มๆนะครับ แล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะรับสิทธิ์เพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี ก็กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกเก้าสาม สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ รับสิทธิ์ทุกๆ สามสิบ วันเมื่อเราเติมเน็ตเสร็จนะครับ เมื่อระบบต่อเน็ตให้กับเราเสร็จปุ๊บ เราต้องมากดรับสิทธิ์ทุกๆ สามสิบ วันนะครับ ถ้าไม่รับสิทธิ์ตัวนี้ก็คือจะไม่ได้นะครับ เราจะไม่ได้หลักๆก็คือ แปดสิบ จี บี เท่านั้นเองครับ นี่คือตัวเน็ตฟรีนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย โทรฟรีนี่ก็คือโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางสายแล้วโทรใหม่ วางสายแล้วโทรใหม่นะครับ ถ้าไม่มีเงินระบบจะตัดสายอัตโนมัติ แต่ถ้ามีเงินระบบก็จะกินเงินกันไปยาวๆจนกว่าเงินจะหมดแล้วถึงจะระบบจะตัดสายนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเถียงอีกครับ หลายๆท่านก็เถียงตาใสเถียงแบบ หน้าด้านๆด้วยแหละครับ บางท่านเนี่ยบอกว่ามันตัดสายเองอัตโนมัติ ถ้าคุณมึงไม่มีเบอร์ไม่มีเงินในระบบมันก็จะตัดสายให้เองอัตโนมัติครับ เพราะมันกินเงินติดลบไปไม่ได้ครับ นะครับ แต่ถ้ามีเงินอยู่ในระบบมันกินเงินครับ นาทีที่สิบหกเป็นต้นไปมันกินเงินแล้วครับ นาทีละหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทครับ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงครับ และเถียงหน้าใสๆเถียงหน้าด้านๆด้วยครับ บางคนเนี่ยนะครับ แล้วรู้มากครับ นะครับ ทีนี้รหัสในการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองเจ็ดสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ นะครับ ต่ออายุอัตโนมัติกันไปครั้งละหกรอบครับ รอบละสามสิบวัน นะครับ ต่อกันไปเรื่อยๆหกรอบหกรอบหกรอบต่อไปเรื่อยๆครับ รอบละสามสิบวันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้เน็ตไม่อั้นอยู่ที่หนึ่งเมกะบิต per sec ครับ ราคาสามร้อยบาทนานสามสิบวัน แล้วได้เน็ตฟรีมาจำนวน แปดสิบ จี บี นะครับ เมื่อครบ แปดสิบ จี บี ปุ๊บเนี่ย ก็คือจบกันในส่วนของเน็ตความเร็วตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมายืนพื้นอยู่ที่หนึ่งเมกะบิต per sec ไม่อั้น หลายๆท่านบอกว่าหนึ่งเมกะบิต per sec ไม่อั้นทำอะไรได้บ้าง ทำได้ทุกอย่างครับ แต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของท่านด้วยนะครับ ถ้าท่านใช้มือถือเครื่องราคา สองพัน สามพัน มันอาจจะมีช้าๆหน่วงๆบ้างครับหนึ่งเมกเนี่ย แต่ถ้าท่านใช้มือถือเครื่องนึงเป็นหมื่นราคา แปดพัน เก้าพัน ไม่มีปัญหาครับ ดู YouTube ยังไหลลื่นเลยครับ เข้าแอปบัญชีธนาคารจ่ายเงินน่นนี่นั่นครับ ดู YouTube ดู Facebook เล่น ไลน์ ดูไลฟ์สดยังได้เลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสเปคของมือถือของท่านด้วยนะครับ ซื้อมือถืออย่าขี้เหนียวเงินครับ ซื้อที่ราคาสูงๆสักนิดนึงครับ เพื่อการใช้งานที่มันไหลลื่นครับ จะได้ไม่ขัดใจทีหลังนะครับ มีอารมณ์แล้วนะครับ <laughs> มีอารมณ์แล้วครับ แต่อารมณ์ขึ้นแล้วครับ บันทึกเทปห้องตอนนี้อากาศมันร้อนด้วยครับ เดือนเมษายนครับ วันนี้เดือนนี้นะครับ อากาศร้อนครับ นะครับ นะครับ ย้ำรหัสอีกครั้งนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสองเจ็ดสอง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ คุณผู้ชมติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ค้นหาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือค้นหาทาง ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ทีนี้มาถึงโปรโมชั่นเน็ตสำหรับทุกเบอร์กันบ้างครับ ในระบบเติมเงินนะครับ เมื่อกี้สองโปรนู้นน่ะเป็นตัวของเปิดเบอร์ใหม่กับย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นครับ แต่โปรโมชั่นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่สมัครได้ทุกเบอร์ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม สมัครได้หมดเลยนะครับ สมัครได้หมดครับ ตัวนี้เป็นเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็ว ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตเหมือนกันเลยครับ ตัวที่เป็นเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่อง เดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของเราลงครับ นะครับ แล้วตัวนี้จะมีแบบสองเมกกับสี่เมกครับสองเมกกับสี่เมกนะครับ ขอซูมเลยครับ ซูมครับ ซูม ซูมเข้าไปครับ ให้เห็นตัวนะชัดๆกันเลยครับ นี่ครับ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ อ่า เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลย มันจะมีตัวที่เป็นสี่เมกหนึ่งวันนะครับ ไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วหนึ่งวัน แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายแค่สิบนาทีเท่านั้นเองครับ รหัสในการกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสองเจ็ด ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกราคา สามสิบห้า บาทรวมภาษีแล้วครับ นะครับ ราคารวมภาษีแล้วครับ วี เอ ที แวต รวมภาษีแล้วนะครับ เออพูดถึงเรื่อง แวต วี เอ ที ภาษีครับ อ่าสำหรับท่านที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีผู้ที่มีเงินได้ของบุคคลธรรมดานะครับ พงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ใช่ไหมครับ รีบยื่นชำระภาษีผ่านระบบออนไลน์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตให้เสร็จภายใน เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ฝากมาโดยสรรพากรจังหวัดสตูลครับ นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ยื่นภาษียื่นเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะปรับเงินนะครับ อ่ะ ต่อของเราโปรโมชั่นครับ สี่ เมกะบิต per sec ต่อครับ แล้วก็ใช้ได้นาน สอง วันนะครับ อ่า อันนี้ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย สิบ นาทีนะครับ ราคา ห้าสิบแปด บาท กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสองแปด ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ แล้วก็โปรโมชั่นของตัวเน็ตไม่อั้น สอง เมกะบิต per sec นะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สิบห้า นาที นาน เจ็ด วัน เน็ตนี่นาน เจ็ด วันครับ แต่โทรฟรี สิบห้า นาทีนั้นก็ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทรวมภาษีกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาเป็นตัวเน็ตสามสิบวันไม่อั้นนะครับสองเมกะบิต per sec แถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกราคาสามร้อยแปดสิบบาทครับ ต่อมาเป็นตัวเน็ตสามสิบวันเหมือนกันนะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วสี่เมกะบิต per sec ครับแล้วก็ มีโทรฟรีในเครือข่ายของ เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อมาเป็นตัวเน็ตไม่อั้นอย่างเดียวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนานเจ็ดวันนะครับเน็ตไม่อั้นสองเมกะบิต per sec นานเจ็ดวันราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทาง นะครับต่อมาดูตัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวของไหนอีกครั้งหนึ่งนะของ เอ ไอ เอส ครับอ่ะตัวนี้ครับตัวนี้ เอ ไอ เอส อีกตัวหนึ่งนะครับอีกโปรหนึ่งก็คือรวมไว้ทั้งหมดแล้วครับมีจะมีความเร็วหนึ่งเมกสองเมกสี่เมกแล้วก็หกเมกสิบเมกนะครับตัวนี้สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับอ่าเน็ต ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับสมัครได้ทุกเบอร์ขอซูมกันแบบชัดๆเลยครับนี่ครับ นะครับ ตัวนี้ราคารวมภาษีแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของเราลงนะครับเรามาดูตัวแรกครับเน็ต เอ ไอ เอส หนึ่งเมกนะครับไม่อั้นยี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์สองหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกต่อไปเป็นหนึ่งเมกไม่อั้นนะครับสามสิบแปดบาทสองวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นหนึ่งเมกไม่อั้นอ่าห้าสิบเก้าบาทนานสามวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกเก้าหกดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมาเป็นหนึ่งเมกไม่อั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์เก้าแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อมาเป็นเน็ตหนึ่งเมกไม่อั้นแถมโทรฟรีเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองสองศูนย์ ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกไม่อั้นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าสามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกไม่อั้นแปดร้อยบาทนานเก้าสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเจ็ดเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกไม่อั้น หนึ่งพันสองร้อย บาทนาน หนึ่งร้อยแปดสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามสองแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเป็นหนึ่งเมกไม่อั้น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนานสามร้อยหกสิบห้าวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามสองเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อไปเป็นตัวสองเมกกันบ้างนะครับสองเมกไม่อั้นสามสิบวันอ่าสามสิบบาทหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสองเมกหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็นสองเมกสี่ร้อยแปดสิบสองบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อไปเป็นตัวสี่เมกกันบ้างนะครับสี่เมกอ่าสามสิบห้าบาทนานหนึ่งวันเนี่ยกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันหกสองศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสี่เมกโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวสี่สิบห้าบาทนานหนึ่งวัน นะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกไม่อั้นนะครับแล้วก็โทรฟรีเฉพาะเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวราคาสี่ร้อย สองร้อยสี่สิบหกบาทนะครับสองร้อยสี่สิบหกบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสองสองหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นตัวสี่เมกไม่อั้นนะครับราคาห้าสิบเก้าบาทนานสองวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็น อ่าสี่เมกไม่อั้นสองร้อยสามสิบหกบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อมาเป็นสี่เมกไม่อั้นนะครับหกร้อยเก้าสิบหกบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมาเป็นตัวสี่เมกไม่อั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท นานเก้าสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเก้าแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นตัวหกเมกกันบ้างนะครับหกเมกตัวนี้สี่สิบเก้าบาทนานหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสองศูนย์เก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นหกเมกแปดสิบหนึ่งบาทนะครับนานสองวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดห้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นหกเมก ไม่อั้นสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นหกเมกเก้าร้อยสิบบาทครับนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นแบบสิบเมกะบิต per sec กันบ้างนะครับสิบเมกไม่อั้นห้าสิบเก้าบาทนานหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดหกดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นสิบเมกไม่อั้นหนึ่งร้อยสองบาทนานสองวัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดเจ็ด ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นสิบเมกไม่อั้นสามร้อยห้าสิบสี่บาทนานเจ็ดวัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นสิบเมกไม่อั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนานสามสิบวัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นสิบเมกไม่อั้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนานเก้าสิบวัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับ ทีนี้ขอเสริมในส่วนของ ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก ตัวนี้ได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมขอ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินกดสมัครได้ตามตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้เอาไว้ได้เลยนะครับผมไม่ลงรายละเอียดครับนะครับแต่เอามาบอกเสริมให้กับคุณผู้ชมนะครับได้ทุกเบอร์ตัวนี้ครับไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็ตัวนี้ของ ดี แท็ก เหมือนกันครับได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับสองเมกกับสี่เมกราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทสามสิบวันแล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก นะครับแล้วก็สองเมกเนี่ยสามร้อยแปดสิบบาทนานสามสิบวันก็กดรหัสตามตรงนี้ได้เลยนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยแล้วก็เบอร์นี้นะครับโปรโมชั่นนี้ก็คือสิบสองเมกะบิต per sec เนี่ยอันนี้ได้ทุกเบอร์เหมือนกันของ ดี แท็ก นะครับแบบเจ็ดวันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทแล้วก็แบบสามสิบวันก็สี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีแล้วนะครับคุณผู้ชมฝากกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลและไปดูที่เป็นของสาขามานังศูนย์เจ็ดสี่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ ส่วนเพจสาขาอื่นๆติดต่อได้เหมือนกันหรือจะเป็นในส่วนของเพจในเครือก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ